ในเดือนหน้าแล้วเราจะมีพระเอกคนใหม่เข้ามา
ค่ะ
จะช่วยพยุงตลาดหุ้นไว้ได้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวเรามาติดตามกันในเบรกนี้ครับ
ค่ะโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะใครที่สนใจการลงทุนในกองทุนใหม่ที่ชื่อว่า Thai ESGX นะคะสามารถลงทุนลดหย่อนภาษีได้ประจำปี 2568 มันมีความพิเศษอย่างไรค่ะไปพูดคุยกันกับคุณเสกสรร โตวิวัฒน์ CFP ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการบริษัทหลักทรัพย์จัดการลงทุนบัวหลวงค่ะสวัสดีค่ะคุณเสกคะ
สวัสดีครับพี่เสกครับ
ครับ สวัสดีทุกท่านครับ
ครับผม ให้พี่เสกแนะนำให้เราก่อนดีกว่าว่าสรุปแล้วเดือนหน้าที่มันจะมีไทย ESGX เข้ามาเนี่ยหลายคนก็มันงงว่าจะเพิ่มยังไงจะได้กันมากน้อยแค่ไหนตอนนี้สรุปแล้วไทย ESG เนี่ยเรามีกี่แบบจะลดหย่อนได้ยังไงบ้างครับ
คือถ้าเป็นไทย ESG นะครับ ขอสรุปง่ายๆว่ามี 3 แบบนะครับ
ครับ
นั่นก็คือไทย ESG ปกติ ซึ่งตอนนี้ก็สามารถลงทุนได้อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าในเดือนหน้าแล้วก็พฤษภากับมิถุนายนนะครับ คุณแชร์คุณแพน ก็จะมีไทย ESGX ออกมาอีก 2 แบบนะครับ ไทย ESGX 2 แบบที่พูดถึงเนี่ย เป็นแบบนี้ครับ คือมันเป็นกองแบบประเภทเดียวกันนะครับ เพียงแต่สิทธิเงื่อนไขของการลดหย่อนเนี่ยมีได้ 2 แบบ แบบที่ 1 คือแบบที่เป็นวงเงินใหม่นะครับ นั่นก็คือเอาเงินเข้ามาลงทุนซื้อเป็นปกติเหมือนกองปกติเลยครับ โดยที่ต้องซื้อภายในพฤษภาถึงมิถุนาเนี่ย ซื้อเท่าไหร่ก็จะได้ลดหย่อนนะครับ ไม่เกิน 30% ของเงินได้สูงสุด 300,000 ซึ่งตรงนี้เนี่ยกองไทย ESGX เนี่ยก็ระบุว่าเป็นกองที่ต้องลงทุนในหุ้น ESG ในไทยไม่ต่ำกว่า 65% ไม่น้อยกว่า 65% นะครับ นี่ความพิเศษของไทย ESGX แล้วก็ถือไปอีก 5 ปีนะครับ ส่วนแบบที่ 2 ก็คือไทย ESGX ที่ผู้ลงทุนไม่ต้องเอาเงินใหม่มาลงนะครับ เพียงแต่ให้สำหรับผู้ลงทุนที่ยังมี LTF คงเหลืออยู่ แล้วก็ยังเลือกเงื่อนไขที่จะโอน LTF มายังไทย ESGX ครับ พอโอนมาเนี่ยก็จะสามารถลดหย่อนภาษีได้เหมือนกันนะครับ โดยที่ต้องโอนภายในพฤษภาถึงมิถุนายนนี้เช่นเดียวกันครับ
ส่วนที่ 2ที่โอนมานี่เขามีจำกัดจำนวนเงินหรือว่าวงเงินในการโอนไหมครับหรือว่าได้ทั้งหมดเลยที่เราครบกันมา
ค่ะ
มีครับ อธิบายเป็น2แบบ อันแรกก่อนว่าสิทธิ์ เงื่อนไขคืออะไรนะครับ เงื่อนไขคือบอกว่าโอนก็คือต้องโอนทั้งหมดของ LTF นะครับ คำว่าโอนทั้งหมดแปลว่าอะไร แปลว่าถ้ามี LTF อยู่เท่าไหร่ให้โอนให้หมดนะครับ ซึ่งอยู่ถามว่ามี LTF อยู่เท่าไหร่แล้วนับตอนไหนล่ะ ก็นับวันที่มติครม.มีนะครับ คือวันที่ 11 มีนา เพราะฉะนั้นสิ้นวันที่ 11 มีนาเนี่ยมีหน่วย LTF อยู่เท่าไหร่ก็ต้องโอนทุกกองทุกบลจ.มา แล้วโอนใน2เดือนนี้ก็ถือต่อไปอีก5ปีนะครับ โดยที่จะได้ลดหย่อนก็คือว่าได้สูงสุดในปีนี้นะครับ ปีภาษี 68 เนี่ยได้ 300,000 และหลังจากนั้นเนี่ยอีก4ปีได้ด้วยนะครับ คือทำธุรกรรมทีเดียวแล้วก็ได้สิทธิ์ไปเลย5ปี อีก4ปีคือปีภาษี 69 ถึง 72 เนี่ยได้ปีละเท่าๆกันครับ ก็คือได้อีก4ปีสูงสุดไม่เกิน 50,000 บาท เท่ากับว่าไทย ESGX ที่จะโอนมาจาก LTF เนี่ยได้สิทธิ์สูงสุดถึง 500,000 บาทใน5ปีเลยครับ
ค่ะเท่ากับว่าสำหรับท่านใดเนี่ยอยากจะโอน LTF ไปก็สามารถทำได้หรืออยากจะลงทุนใหม่ก็ทำได้นะคะทีนี้ช่วยอธิบายหน่อยสิคะว่าถ้าหากว่าเป็นกรณีตัวอย่างในกรณีของการโอนเนี่ยนักลงทุนเขาจะสามารถทำยังไงได้บ้างคะ
<laughs> เอาอธิบายง่ายๆนะกันนะครับ สมมุติว่านายกเนี่ยเขามี LTF เหลืออยู่ 3 กับ 3 บลจ.อยู่กับ 7 กองทุนนะครับ ใน 3 บลจ.เนี่ยรวมกันมี 7 กองทุน แล้วต้องการจะใช้สิทธิ์ทางภาษีจากการโอน พอถึงเดือนพฤษภามิถุนาเนี่ยบลจ.ก็จะเปิดให้โอนได้นะครับ ซึ่งบลจ.ทุกแห่งก็จะเปิดให้โอนพร้อมกันได้วันที่ 13 พฤษภา นะครับ ซึ่งไทย SGX กองใหม่เนี่ยจะเปิดขาย IPO ในช่วงแรกคือวันที่ 2 ถึงวันที่ 8 พฤษภาทุกบลจ.เหมือนกันนะครับ และหลังจากนั้นเนี่ยก็จะเปิดให้โอนได้วันที่ 13 พฤษภาหรือว่าจะซื้อเพิ่มสำหรับวงเงินใหม่ก็ได้ 13 พฤษภา สมมุติว่าโอนเนี่ยพอโอนเสร็จคิดคำนวณณมูลค่าณวันที่โอนเนี่ยรวมกัน 7 กองทุนเนี้ยได้อยู่ 400,000 บาท แสดงว่าสิทธิ์ของนาย A เนี่ยมีอยู่ 400,000 บาทและในการลดหย่อนโดยที่ปีนี้จะใช้ไปก่อน 300,000 นะครับ ปีนี้มีเท่าไหร่ใช้ 300,000 พอใช้ 300,000 ปุ๊บเหลืออีก 100,000 ครับ 100,000 เนี่ยอีก 4 ปีที่เหลือจับหาร 4 เลยก็เท่ากับได้อีกปีละ 25,000 เกิดขึ้นเป็นการลดหย่อนในปีภาษี 69 ถึง 72 ได้อีก 25,000 เลย โดยที่ไม่ต้องไปทำอะไรในปี 69 แล้วนะครับ คือสิทธิ์มันเกิดทันทีจากการโอนในปี 68 นี้เลยครับ
โอนมารับสิทธิ์300,000แล้วยังซื้อใหม่ได้อีก300,000ไหมครับหรือว่านับรวมกัน2ก้อนนี้ห้ามเกิน 300,000ครับ
แยกครับแยกครับแชร์แยกกันเลยครับ
ครับ ครับ
ก็คือเอาง่ายๆสิทธิ์เนี้ยมันเป็นอิสระจากกันนะครับ ใครอยากจะไม่มี LTF หรืออยากจะซื้อใช้สิทธิ์ก็ทำได้
ครับ
หรือยังมี LTF จะซื้อใช้สิทธิ์ก็ทำได้ คือจะทำทั้งสองอย่างหรือไม่ทำทั้งสองอย่าง หรือจะทำอย่างใดอย่างหนึ่งได้หมดเลยครับ สิทธิ์แยกกันหมดเลย ซึ่งบลจ.ต่างๆเนี่ยก็จะเตรียม LTF โทษครับ เตรียมไทย ESGX ออกมาเสนอขายกับผู้ลงทุน ซึ่งบลจ.บัวหลวงเองก็จะเตรียมไว้ 3 กองนะครับ ที่จะเปิดเสนอขายในเดือนพฤษภาคมกับมิถุนายนนี้ครับ
ค่ะ3กองนั้นมีอะไรบ้างคะ
3 กองนั้นเนี่ยก็เป็นกองทุนที่ลงทุนในหุ้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกองทุนที่ลงทุนในหุ้น ESG เหมือนกองทุนหุ้นเลย 1 กอง แล้วก็เป็นกองที่มีการจ่ายปันผลนะครับ กองที่2เนี่ยก็จะเป็นกองที่ลงทุนในหุ้นแต่ว่าไม่เกิน 70% สำหรับนักลงทุนที่อยากจะลดความเสี่ยงหน่อยนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นลงทุนในหุ้นไม่เกิน 70% ส่วนกองที่3เนี่ยลงทุนในหุ้นไม่เกิน 70% เหมือนกันครับ ซึ่งหมายถึงหุ้น ESG นะครับ หุ้น ESG เนี่ยไม่เกิน 70% เหมือนกัน แต่ว่าเราจะโฟกัสหุ้นให้โดยที่พยายามจะหาหุ้นที่มันจะทำให้กองทุนมันมีความผันผวนต่ำหน่อยนะครับ สิ่งที่เลือกก็คือเราก็มองไปที่หุ้นปันผลนะครับ เลือกหุ้นที่มีสภาพคล่อง แล้วก็ในสภาพคล่องนั้นน่ะเราก็มาดูว่ากองไหนหุ้นไหนที่มันเป็นหุ้นปันผล ซึ่งน่าจะเหมาะกับสถานการณ์แบบนี้ กับหุ้น low beta นะครับ เราเลือกได้ว่าจะตัวไหนที่เหมาะ เราก็จะเอาเข้ามาลงทุน อันนี้เป็นกองที่3ครับ ซึ่งกองที่3เนี่ยจะถือว่าพยายามจะบริหารจัดการให้มีความเสี่ยงต่ำที่สุดเท่าที่เราคิดว่ามันเหมาะได้สำหรับไทย
อืม
SGX สำหรับนักลงทุนที่อาจจะยังไม่อยากเสี่ยงในภาวะการเช่นนี้ครับ
ครับผมก็แปลว่าปีนี้ไทย ESG นี่เราได้สูงสุดคือ300,000บวก300,000แล้วก็บวก300,000เลยเหรอครับพี่เสกครับ
ถ้าปีภาษีนี้ใช่ครับได้ถึง 900,000เลยครับเป็น
อืม ครับผม
ค่ะ
เงินใหม่2ประเภทนะครับแล้วก็เงินโอนอีก1ประเภทครับ
ครับ โอเคได้ครับวันนี้ขอบพระคุณมากเลยครับ
ขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
ครับสวัสดีครับนั่นคือคำแนะนำจากหลักทรัพย์บัวหลวงนะครับเดี๋ยวเตรียมตัวไว้ 13 พฤษภาเริ่มโยกกองได้พร้อมๆกันนะครับอย่าลืมว่าเขามีหลายทางเลือกนะครับถ้าคุณผู้ชมที่บอกว่าไม่อยากจะลงหุ้นเยอะหรือว่าไม่อยากจะรับความเสี่ยงในอย่างบัวหลวงเขาก็มี
อา ค่ะ
ช้อยส์หนึ่งที่บอกว่าลงในหุ้นไม่เกิน70แต่หุ้นนั้นเป็น
อือฮึ
low beta แล้วก็เป็นหุ้นปันผลด้วย
ค่ะนี่ก็เป็นทางเลือกการลงทุนมาฝากกันนะคะเดี๋ยวถ้าหากว่ามีรายละเอียดเพิ่มเติมจะนำมาฝากด้วย